ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมก็ พอดีผมนะครับเป็นคนกี่ปวดหัวกี่เป็นลมนะครับเดี๋ยวผมมียาวิเศษนะครับ วิถีชีวิตชุมชน วิถีชีวิตบ้านๆนะครับตะไคร้ข้างบ้านนะครับเอามา กินนะครับเดี๋ยวมาคอยติดตามชมกันนะครับว่าทำยังไงโอเคเดี๋ยวไปกันเลย ตอนนี้ก็เตรียมน้ำร้อนนะครับต้มน้ำร้อน นะครับ เตรียมไข่หนึ่งตอนนะครับ เดี๋ยวก็ทุบไข่ แล้วก็ใส่ในน้ำร้อนนะครับใส่น้ำร้อน แก เหมือนว่าแกตาลายครับ ไข่ กลับได้แล้วครับ ไข่ได้แล้วหนึ่งตอนนะครับเดี๋ยวใส่ใน แก้วนะครับใส่ในแก้ว เลยครับ ได้แล้วครับ นี่ ใส่ในนี้ครับเดี๋ยว น้ำร้อนทุกนะครับ น้ำร้อนใจไปกับ กินแกเหมือนวัว
แต่ก็ไม่แน่นะ นี่ถ้าฉันไม่ส่งเธอไปเรียนต่อที่เมืองนอก อยู่ที่นี่แหละ ไม่กลับไปที่นู่นแล้ว
โอเค ได้แล้วนะครับเดี๋ยวลายน้ำร้อน ลายน้ำตาลนะครับลายน้ำตาลนี่น้ำไข่ครับน้ำไข่ ไข่ นะครับแกเหมือนวัวกับวิวไขมันความดันนะครับนี่ คือถ้าเราเกิดว่าเหมือนวัวก็เรากินน้ำไข่เลยนะครับ ทานน้ำไข่ นะครับกับน้ำตาลนะครับ
สวัสดีค่ะรับอะไรดีคะ ได้ค่ะ
ได้แรงนะครับให้เหมือนวัวครับท่านผู้ชม ก็เป็นเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วเหือก็แตกนะครับเหือก็แตก ใครเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ